การจัดเก็บรายการอ้างอิงจากฐานข้อมูล Web of Science ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักวิทยาบริการ เอ อาร์ ไอ ที ดอท เอส เค อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช จากนั้นนะคลิกที่หอสมุด เลือกที่ทรัพยากรสารสนเทศ ฐานข้อมูลออนไลน์ จากนั้นนะคะให้เลือกที่ฐานข้อมูล Web of Science จากนั้นนะคะให้คลิกที่ใช้บริการ ค้นหาเรื่องที่ต้องการ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Search ปรากฏผลการสืบค้นนะคะ ให้คลิกที่เรื่องที่เราต้องการ จะปรากฏรายละเอียดของเรื่องนั้นนะคะ จากนั้นให้เราคลิกที่ Export แล้วเลือก EndNote Online จากนั้นนะคะให้เรากรอกอีเมลและพาสเวิร์ดที่เราได้สมัครเพื่อใช้งานกับ EndNote ไว้คลิกปุ่ม Sign in ปรากฏหน้าจอนี้นะคะให้ทำเครื่องหมายถูก แล้วคลิกปุ่ม Sign in จากนั้นนะคะให้คลิกที่ Export แล้วเลือก EndNote Online เลือก Record Content เป็น Full Record จากนั้นนะคะคลิกที่ปุ่ม Export จะปรากฏข้อความว่ากำลัง Export ข้อมูลไปยัง EndNote Online เมื่อทำการ Export เสร็จแล้วนะคะ จะมีสัญลักษณ์ EndNote นี้นะคะ ปรากฏอยู่ แสดงว่าได้ทำการ Export รายการอ้างอิงนี้ไปยัง EndNote Web แล้วนะคะ รายการอ้างอิงที่ Export จาก Web of Science จะไปอยู่ใน Unfile ของ EndNote Web นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ให้เราเปิดเว็บไซต์ my endnote web dot com ขึ้นมานะคะ ให้เราลงชื่อเข้าใช้งาน เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คลิกที่ Unfile ให้ทำเครื่องหมายถูกหน้ารายการอ้างอิง ที่ต้องการที่จะ add to group จากนั้นนะคะให้เลือกกรุ๊ปที่ต้องการจัดเก็บรายการอ้างอิง รายการอ้างอิงนั้นจะไปอยู่ในกรุ๊ปที่เราเลือกและจะหายไปกับ Unfile ค่ะ เมื่อเราลองคลิกที่ชื่อกรุ๊ปที่เราได้ Add to group ไปนะคะ ก็จะมีรายการอ้างอิงนั้นอยู่นะคะ